เฮ้ย เมายังเต้ Oster B สิเป็นสิเป็นสิเป็นทองเอ้ย check it ตอนนี้เข้าฟิลว่ากูไม่รับแค่เข้ากิวจังหวะในที่เราเล่ากูบอกไว้เลยว่ายังไม่เท่าดิวอยู่กับสาวจิบเหล้าชิล What you know about me มีแต่ปืนฉีดน้ำไม่ต้องมาส่งว่ามึงคือเป้ายิง กูไม่ใช่ล่างสองโทษทีว่า bro แต่ว่าตัวกูนั้นเป็นล่างทรง Pull up with บ้อง you have a problem บอกเลยได้เอากูกล้าชน เชื่อในศรัทธามึงดูแต่ตาพอถึงเวลากูลา flow วัดบาต่อบาถ้ามีปัญหาพวกมึงเตรียมตัววิ่งหน้าตรง Check it ได้เอาเดินมาแหวกทาง ไม่ต้องเปิดไซเลนจากแต่ก่อนใจร้อนในเรื่องความรักตอนนี้กูไฟเย็น ต้องโทษทีว่าน้อง วันนี้ไม่ได้แจกลายเซ็น Like I'm president แต่ไม่ใช่โจไบเดนตรงเมียมึงดูจมูกโด่งแก๊งกูว่ามันสุดโหด เก็บทรงไม่มีหลุดหมดทำแต่ฟรียิงจุดโทษ กูมองกันจนหลุดโลก มึงเป็นใครฮะ Who's no การกระทำมึงดูโง่ ตอนนี้เข้าฟิลว่ากูไม่รับแค่เข้ากิว จังหวะในที่เราเล่ากูบอกไว้เลยว่ายังไม่เท่าดิว อยู่กับสาวจิบเหล้าชิล What you know about me มีแต่ปืนฉีดน้ำไม่ต้องมาส่งว่ามึงคือเป้ายิง Yo what's up มึงเมานี่ กูมันล่าแบบเมาเคียพวกมึงแม่งมาเมาฟรีสาวมาให้กูเอาฟรีอัดเพลงช่วยเบาๆทีเห็นหน้าแล้วกูเกาตีนคำติดปากคือเอาดี พอใจในที่เบามี